สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับนุ่นวมิสาในรายการคันปากอยากเล่า Offcial นะคะ วันนี้เรามาพูดคุยเรื่องราววรรณคดีเรื่องเงาะป่านะคะสำหรับเรื่องราวจะเป็นมายังไงนั้น เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สมพลาเป็นเงาะหนุ่มได้รักกับนางลำหับ ซึ่งสมผามีบุญคุณกับลำหับในการช่วยชีวิตตอนที่ไปเที่ยวป่า และโดนงูรัดเลยเกิดปฏิกิริยารักกันนั่นเองค่ะ ตามความเชื่อที่ว่าชายใดแตะเนื้อต้องตัวหญิง ถือว่าเป็นสามีของหญิงนั้น แต่ฮะเนามาสู่ขอนางลำหับกับตองยิบและนางหอย ซึ่งเป็นบิดามารดาของลำหับ ทั้งสองตกใจให้นางลำหับแต่งงานกับฮะเนา ซึ่งมีความเหมาะสมในฐานะ และได้จัดพิธีแต่งงานให้ พวกเงาะมาช่วยงานกันทั้งหมู่บ้าน เมื่อนางลำหับกับฮะเนาแต่งงานกัน จะต้องไปเดินป่าตามประเพณี7 วัน สมพลาได้ทำอุบายไปลักพาตัวนางลำหับหนีมาอยู่กับตนที่ในถ้ำ ฮะเนานึกว่าสมพลาบังคับเอาตัวนางลำหับไป จึงออกติดตามจนพบสมพากับฮะเนาได้ต่อสู้กัน รำแก้วซึ่งเป็นพี่ชายของฮะเนาได้ใช้ลูกดอกอาบยาพิษ เป่าไปถูกสมพลาได้รับบาดเจ็บ นางลำหับไม่เห็นสมพลากลับมาจึงออกไปตามพบสมพลาถูกลูกดอกอาบยาพิษ ถึงแก่ความตายไปต่อหน้าต่อตา ก็เสียใจ นางลำหับรักสมพลามากจึงได้ใช้มีดฆ่าตัวเองตายตามสมพลาไป ส่วนฮะเนาเมื่อได้รู้ว่านางลำหับกับสมพารักกัน และได้เห็นถึงความรักอันเด็ดขาด หรือว่าอันเด็ดเดี่ยวของสมพลากับลำหับ และคิดว่าตนเป็นต้นเหตุทั้งสองตาย จึงฆ่าตัวตายตามไปด้วย ค่ะ อันนี้คือเรื่องย่อสั้นๆ ของวรรณคดีเรื่องเงาะป่า เป็นยังไงกันบ้างคะ ถึงความรักอันเด็ดเดี่ยวของนางลำหับที่มีให้กับสมพานั้น เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ค่ะสำหรับวรรณคดีเรื่องเงาะป่าก็จบลงไปแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย